ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่องหลงทั่วไทยนะผมวันนี้ก็เช่นเคยครับผมวันหยุดวันเสาร์ ก็ไม่ได้ไปไหนนะผมก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะผมให้เพื่อนๆได้ชมกันดูนะครับผมว่า มีรุ่นอะไรนะผมวันนี้ขอเสนอเป็นรุ่นนี้นะผมเสมาเจ้าสัว99นะผมเสมาเจ้าสัว99ก่อนอื่นเลยฝากช่องไว้ด้วยนะผมหลงทั่วไทยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องไว้ด้วยนะผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะผมสำหรับเพื่อนๆสมาชิกเก่าๆ FC เก่าๆนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์นะผม เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ได้ศึกษาความรู้ไปด้วยกันนะผมเกี่ยวกับวัตถุมงคล ของหลวงพ่อพัฒน์นะผม ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับรุ่นนี้เลย เสมาเจ้าสัว99นะผมเสมาเจ้าสัว99รุ่นนี้นะผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกได้เลยว่า ตัวหลวงพ่อเองเนี่ยบอกเลยนะว่าเหรียญรุ่นนี้สวยและมีความเหมือนองค์หลวงพ่อนะผมมากๆนะผม องค์หลวงพ่อได้บอกเองเลยนะผมมีคลิปอยู่ในเพจนะผมมีคลิปอยู่ในเพจที่องค์หลวงพ่อ จับเหรียญขึ้นมาแล้ว บอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะผมมีความสวยงามแล้วก็เหมือนกับองค์หลวงพ่อนะผมเหมือนกับองค์หลวงพ่อโอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยเราก็จะมา ดูกันก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้นะผม มีพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่เท่าไหร่นะผมเหรียญรุ่นนี้ครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมมีการ หลวงพ่อเนี่ยได้ เข้าพิธี นะผมพุทธาภิเษกการหล่อเหรียญเนี่ยน่าจะเป็นเดือน จำไม่ได้ว่าเป็นเดือนอะไรแต่น่าจะเป็นวันที่18เดือนอะไรไม่แน่ใจนะผมวันที่18แหละแต่เดือนอะไรไม่แน่ใจแต่ส่วน พุทธาภิเษกวาระที่2นะผมหลวงพ่อได้พุทธาภิเษกเมื่อ เดือนตุลา น่าจะเดือนตุลานะผมวันที่28ตุลานะผม2563นะผมเข้าพิธีพุทธาภิเษกเหรียญวาระที่2นะผม ก็ สถานที่ก็วัดห้วยด้วนที่วัดห้วยด้วนเลยนะผม เข้าพิธีเดี๋ยว เข้าพิธีแล้วพุทธาภิเษกแล้วนะผมผ่านการเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาเรียบร้อยแล้วนะผมเหรียญรุ่นนี้ ก็ ก่อนอื่นเลยเรามาดูลักษณะของกล่องกันก่อนดีกว่าครับว่าลักษณะของกล่องเป็นแบบไหนแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ากล่องอันนี้เป็น รายการลุ้น นะผมรายการลุ้นซึ่งเป็นลุ้น เนื้อนะผมซึ่งกล่อง ทั้งรุ่นนี้นะผมจะมีทั้งหมดน่าจะประมาณ2สีคือสีแดงกับสีน้ำเงิน นะผม ถ้าผิดถูกยังไงก็ ขออภัยไว้ด้วยนะผมเพราะว่าเท่าที่เห็น มี2สีนะผมมี2สีสีแดงกับสีน้ำเงิน มาดูกันก่อนเลย เหรียญนี้จะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะผมสีน้ำเงินแบบนี้เลยลักษณะของกล่องด้านหน้าก็จะมีลายกระหนกทั้ง4มุม นะทั้ง4มุมของกล่องเลยด้านบนจะเขียนว่าอิทธิมงคลวัตถุล้ำค่าเสมาเจ้าสัว99นะผมเจ้าสัว99ตรงกลางจะเป็นรูปเหรียญนะผมรูปเหรียญแบบนี้เลยแล้วก็ด้านล่างจะเขียนชื่อหลวงพ่อครับหลวงพ่อพัฒน์วัดหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะผม นครสวรรค์ปี 2563 นะผมแบบนี้เลย นี่ดูสังเกตดูนะครับจะเป็นแบบนี้เลยตัวกล่อง ด้านหลังจะไม่มีการ สกรีนอะไรใดๆนะผมเป็นแบบนี้เรียบๆเลย ส่วนด้านในมาดูด้านในกันก่อนเลยครับว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะผมรายการที่เท่าไหร่นะผมเป็น สวยขนาดไหนนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เจ้าสัว99มาดูครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะผม ปึ๊บ ซึบโอ้ยังครับผมเปิดมาจะเป็นแผ่นกำมะหยี่นะผมกันกระแทกสีน้ำเงินแบบนี้ มาเปิดดูลุ้นเนื้อกันเลย นี่ครับ ไม่โฟกัสซะงั้น นี่ครับเป็นเนื้อ ขาวๆแบบนี้ ขาวๆครับเนื้อขาวๆใส่ซองอันนี้น่าเป็นซองซิปนะผมเป็นซองซิปไม่ทำไมเป็นซองซิป ปึ๊บ โอเคครับผมเหรียญนี้ก็จะดูด้านหน้าก่อนดีกว่า ฟึบนี่เป็นลายธงชาตินะผม น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะผมเนื้ออัลปาก้าลายธงชาตินะผมลงยาธงชาติ ขอบน้ำเงินนี่นะผมซุ้มเขียวนะผมนี่แบบนี้เลย เป็นลายธงชาตินะผมขอบน้ำเงินซุ้มเขียวนี่แบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงามนะผมสวยงามไม่สวยงามก็ขึ้นหน้าปก หนังสือนิตยสารพุทธคยานะผม ขึ้นหน้าปกเลยนะผมนิตยสารพระเครื่อง พุทธคยา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงามนะผมแล้วก็เป็น ขึ้นอยู่ใน เหรียญที่อยู่ในสากลนะผมที่เขาเล่นกันก็ลักษณะของหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะผมด้านบนจะเป็นรูปทรงเสมาแบบนี้เลย นะผมตามชื่อนะผมเสมา 99เสมาเจ้าสัว99นะผม เช่นเคยส่องไม่เป็นก็จะส่องให้ดูนะผม ระดับโฟกัสของกล้อง แบบนี้นะผม แบบนี้ ตรงสังคตินะครับผมจะต่อโค้ดพอพานแบบนี้นะผมต่อโค้ดพอพาน ไฟไม่พอ ต่อโค้ดพอพานนะผม ส่วนด้านล่างจะเป็นเหมือนรูป เขาเรียกอะไรรูปยักษ์ใช่ไหม แบบนี้นะครับผมส่วนตัวองค์หลวงพ่อนะผมจะอยู่ด้านตรงกลางเหรียญเลยแบบนี้เลยนะครับผม สวยงามครับ ลายเส้น หลวงพ่อผมว่าผมเอาออกมาจากซองซิปให้ดูกันเลยดีกว่าครับนี่ เดี๋ยวเอาออกมาจากซองซิปดูนะครับผม นี่เป็นซองซิปแกะง่ายหน่อยนะครับผมเอาออกมาได้เพราะว่า ปิดซีลเหมือนเดิมได้นะผม ถ้าไม่ใช่ซองซิปถ้าออกมาผมก็ต้องเอาไฟลนนะผมไม่มีอุปกรณ์ โอเคนี่ครับผมตัวเนื้อเหรียญดูกันแบบสวยๆเลย ลงยาธงชาติ นี่ครับลวดลายดูลายละเอียดของเหรียญนะครับผม คมชัดนะผมคมชัดพอพานนะผมคมชัดสังคติคมชัดลายลึกนะผม ชัดเจนแบบนี้นะครับผม ด้านบนหูห่วงนะผมเรียบไม่ได้เจาะนะฮะ ดูนะครับเสมาสวยนะผมเส้นจะคมเล็กๆอย่างนี้เลยนะครับผม คมเล็กๆ แบบนี้เลยดูนะครับด้านหน้านะครับสวยนะผมลงยาสวยนะผม ลงยาธงชาติ สวยงามมากนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าเก็บนะผมน่าเก็บมาดูด้านหลังกันบ้างนะผมด้านหลัง นี่ขอบเหรียญดูขอบเหรียญก่อนนี่ขอบเหรียญ นี่นะครับขอบเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับผมเนื้ออันปาก้านะผมเนื้ออันปาก้าดูด้านหลังนะผมเป็นหมายเลขอะไรนะผม ลักษณะเป็นแบบไหน โอเค detail ของด้านหลังนะผม ไม่อยากโดนหน้า โอเคด้านหลังนะผมนี่นะฮะ ด้านบนตรงห่วงก็จะเป็นเหมือนรอยตะไบแบบนี้นะผม เห็นไหมฮะ มีเนื้อเกินอย่างนี้ขอบเหรียญนะผมมีเนื้อเกินอย่างนี้หน่อยเนี่ย ตรงขอบเหรียญนะผมไม่มากนะผมไม่มากแต่จะ รอบเหรียญเลยไม่มากแต่จะรอบเหรียญเลย มาดูรายละเอียดครับด้านหลังครับด้านบนจะเขียนว่าเจ้าสัว99นะผมเจ้าสัว99 99ไทยอย่างนี้ลงมาจะเป็นอักขระยันนะผมอักขระยันนี่แล้วก็ด้านกลางก็เป็นตัวยันนะผมตัวยัน ส่วนด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์นะผมปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่พ.ศ. 2563นะผมด้านล่าง แล้วก็ต่อโค้ดนะฮะต่อโค้ดหมายเลขนะผม525 525นะผม525เกือบตองนะผม525ก็ ลำดับหมายเลขก็จะเป็นแบบนี้นะผม525ด้านหน้าต่อโค้ดพอพานนะผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ดูรายละเอียดของตัวยันนะผม ตำหนิ ไม่แน่ใจว่าตำหนิตรงนี้จะมีทุกเหรียญหรือเปล่านะครับผมเห็นไหมเห็นตำหนิตรงนี้ไหม เส้นเหมือนเส้นยิงเส้นขีดมาอย่างเงี้ยเส้นแตกออกมาอย่างเงี้ย แน่ใจว่าเป็นที่บล็อกเลยหรือเป็นที่ เหรียญตอน เขาเรียกอะไรตอนบรรจุตอนลงยาตอนตกแต่งหรืออะไรนะผมไม่แน่ใจ ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยฮะมีตำหนิอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง แต่โดยรวมสวยนะครับเหรียญรุ่นนี้สวยนะครับผม นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นนะผมที่เอามารีวิวให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมแล้วก็ได้ศึกษาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ไปด้วยกันนะผม นี่นะผม ซึ่งราคาที่ ผม ได้มาก็อยู่ในราคาหลักร้อย ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะ สูงแล้วนะผมสูงแล้วซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ติดตาม ว่าซื้อ เช่าบูชามาก็เก็บอย่างเดียวนะผมไม่ได้ เอาไปปล่อยหรือแบ่งให้ใครบูชาต่อนะผมก็ไม่เลยไม่ได้รู้เรื่องของราคาหลายๆท่านที่ถามเข้ามาว่ารุ่นนี้รุ่นนั้นตอนนี้ราคาเป็นเท่าไหร่อันนี้ต้องบอกตามตรงนะผมว่า ผมก็ไม่ได้ติดตามเรื่องของราคานะผมเพราะว่าเอาจริงๆผมเช่าบูชามาเก็บนะผมมาเก็บ สะสมนะผมเก็บสะสม รุ่นไหนที่ผมชอบผมก็จะ เช่าบูชามาเก็บสะสมไว้นะผม ไม่ค่อยได้เอามา แบ่งปล่อยให้ใครบูชาต่อนะผม ก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะผมอย่างที่บอกเป็นเนื้อ อัลปาก้าลงยาธงชาตินะผมเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาติขอบน้ำเงินซุ้มเขียวนะผม หมายเลข number 525นะผมตอกโค้ดพอพานที่สังคติ แบบนี้ นะครับผมแบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงามนะผมเพื่อนๆท่านใดที่ มีเก็บรักษาไว้ก็ เก็บรักษาไว้ให้ดีเลยนะผมเก็บรักษาไว้ให้ดีเลย เดี๋ยวผมมาดูว่าจำนวนการสร้างผมไม่ได้บอกไปว่าจำนวนการสร้างของ รุ่นนี้รายการนี้มีจำนวนการสร้างอยู่ที่กี่เหรียญนะผม เหรียญรุ่นนี้จะเป็นจัดอยู่ในลำดับรายการที่ 7 นะผมเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาตินะผมสร้างอยู่ที่จำนวน 999 เหรียญราคา ในการบูชานะผม ในการเช่าบูชาใน ใบสั่งจองเริ่มต้นที่ 400 บาทนะผม ในใบจองนะผมในใบจอง นะตอนนั้นนะผมซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นหากันอยู่ที่เท่าไหร่นะผมแต่ก็คิดว่าน่าจะเกินไปแล้วพุ่งไปแล้วนะผมเพราะว่า อย่างที่บอกว่าสร้างน้อยแล้วก็ หลายๆท่านน่าจะเก็บนะผมเก็บ อาจจะไม่ได้มาปล่อยให้เช่าบูชากันนะครับ ก็ใครที่อยากได้นะผม อยากเช่าบูชาก็ ศึกษาดีๆนะผมศึกษาดีๆนะผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่า พระเกจิท่านใดที่มีความดังแล้วก็เหรียญวัตถุมงคลเป็นที่นิยม ของเก๊ก็จะเก๊ออกมาเยอะนะผมแล้วก็อย่างที่สำคัญคือเก๊ให้เหมือนที่สุดอยู่แล้วนะผมก็ใครที่จะเก็บบูชาสะสมก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะผมศึกษาข้อมูลดีๆก่อนนะผมศึกษาหลายๆที่นะผมหลายๆแหล่งนะผม ผมไม่ได้บอกว่าทางช่องผมจะ ถูกซะหมดนะผมแต่ ผมก็เก็บรักษา มาจากสั่งจองมาจากหัวศูนย์ที่ปล่อยเช่าปล่อยสร้างจริงๆเป็นคนสร้างนะผมก็ ถือคิดว่าน่าจะ แท้ทุกรุ่นที่เอามานะผมแท้ทุกรุ่นที่เอามาผ่านการปลุกเสกทุกรุ่นผ่าน การปลุกเสกจากหลวงพ่อทุกรุ่นจริงๆนะผม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ มีนี่หนึ่งรุ่นนะผมที่เอามารีวิวให้ได้ชมผมมีอีกหลายรุ่นเลยก็ฝากทุกๆท่านนะผมที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยเพราะว่าผมยังมีอีกหลายรุ่นเลยที่จะมารีวิวให้ได้ชมแต่ขอเป็นรีวิวเป็นคลิปละรุ่นคลิปละรุ่นคลิปละรุ่นไปนะผมเพราะว่าถ้ารีวิวหลายๆรุ่นอยู่ในคลิปเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆสมาชิกอาจจะ ดูไม่ครบนะผมแล้วก็คลิปมันจะยาวโอเคสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะผมช่วย ร่วมกันสืบสาน บอกต่อนะผมให้เพื่อนๆชาวไทยได้รู้ว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ก็มีดีนะผม นี่นะผม โอเค ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ